สังขาราของคนหล่นลงคือใบไม้ครับผม เรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวก่อนที่ผมสิ ไม่มีโอกาสได้ live สดแล้วก็ไม่มีโอกาสได้บอกนะครับหมายความว่าถ้าสมมุติผลตรวจรอบที่2เป็นบวกนี่ผมจะต้อง รักษาตัวอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายปอด บางรายเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่จะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับแต่ของผมยังดีอยู่ แต่ว่ามีหอบนิดนึงหอบหืด แล้วก็ท่านที่โทรเข้ามาถามนะครับผม คนขับรถผมติดไหมทั้งที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ผลตรวจออกมาแล้วนะครับคนขับรถผมน้องปิ๊กนะครับไม่มีเชื้อนะครับไม่ติดโควิด ส่วนเก่งสยามกับอาร์มกนวลก็ ทางอำเภอเมืองจันทร์กำลังให้ส่งโรงพยาบาลอยู่นะครับก็ดูแลกันไปนะครับผม แต่เบื้องต้น มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะครับบ่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดแต่ว่ามันเป็นเชื้อโควิดที่เป็นเหมือนไข้หวัดแต่มันจะติดง่าย มันจะติดง่ายลักษณะสำคัญผมให้ทุกท่านสังเกตเลยนะครับใครที่เจอปัญหาเหล่านี้ให้รีบไปตรวจเลย หนึ่งมีอาการหอบหืดหอบเหนื่อยหายใจไม่อิ่ม นะครับสองอันนี้สำคัญเลยครับท้องเสียครับขี่ออกเป็นน้ำปกติขี่ออกเป็นตอน แต่คันขี่ออกเป็นน้ำขี่เหลวมือใดนะครับขี่ออกเป็นน้ำแล้วขี่ดู ถ่ายอุจจาระบ่อย นะครับมันลักษณะของคนท้องผูกเนี่ยไปตรวจเลยครับอันนี้ใช่หนึ่งจำไว้เลยนะครับหอบหืดมีน้ำมูกไอนิดนึงแต่ไม่เจ็บคอแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยอาการเหนื่อยเหล่านี้คืออาการที่โควิด เชื้อโควิดเนี่ยมันเข้าไป เป็นผังผืดอยู่ในปอดเรานะครับ <coughs> มันทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ทำให้เราไอ ไม่ต้องคิดสภาพถึงคนที่สูบบุหรี่นะผมไม่สูบบุหรี่แต่ผมรู้สึกแม่งเหนื่อยมากเลยว่ะ ตอนนี้หมอให้ผมใส่น้ำเกลือครับ ใส่น้ำเกลือแอดมิดที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นตอนนี้มีอยู่3รายที่ ติดอยู่ตอนนี้นะครับ ของผมก็จะเป็นใช้สิทธิประชาชนทั่วไปสวัสดิการของทางรัฐ เพราะว่าถ้ารักษาโรงพยาบาลเอกชนเหมือน ดาราศิลปินทั่วไปผมคงไม่มีเงินนะครับผมไม่ได้มีเงินหลายปานนั้นก็ต้องรักษาสิทธิ์ของ รัฐบาลแต่ก็พยายามพยุงเจ้าของถ้าสมมติว่าผมหายใจไม่ไหวผมก็จะขอหมอให้ช่วยแบบ มันอาจจะเป็นผังผืดเยอะ หายใจไม่ไหวเนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจต้องสวนเข้าไปนะครับแต่ผมยังโอเคอยู่ยังไหวอยู่ยังแจ๋วอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปรังเกียจกันนะครับ ผมว่าโรคโควิดเนี่ย มันช่วยอะไรหลายๆอย่างนะมันช่วยทั้งนอกจากจะคัดกรองโรคแล้วมันยังคัดกรองคนออกจากชีวิตเราด้วยนะโรคโควิดเนี่ย นะครับบางคนนี่รังเกียจโอ้ย สารพัดนะครับ จริงๆมันเป็นไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดธรรมดาแต่มันติดง่ายแค่นั้นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมน่าจะเป็นหวัดเพิ่มเติมเพราะว่าแอร์ที่โรงพยาบาลเย็นมากแล้วก็คุณหมอก็ดูแลดีด้วยนะครับคุณหมอกับพยาบาลไม่เคยรังเกียจเลยนะครับผมไม่มีรังเกียจ ล่าสุดเพิ่งฝากซื้อของเซเว่นไป นะครับผม หายไวๆครับขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเองก็ ไม่คิดว่าผมจะติดนะครับผมไม่คิดว่าผมจะติดด้วยซ้ำและไม่คิดว่าผมจะติดเลยทั้งที่ผมก็ ไม่ได้ไปสัมผัสอะไรใครทั้งสิ้นไม่ได้อยู่ใกล้คนป่วยไม่ได้อยู่ใกล้คนไอคนจามไม่ได้อยู่ใกล้คนหอบหืดไม่ได้อยู่ใกล้คนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แต่ผมก็ยังติด เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจโดยเด็ดขาดว่าเราไม่ติด นะครับระมัดระวังไว้ดีที่สุด แล้วผมเชื่อเลยว่าที่รัฐบาลประกาศสั่งปิดสถานบันเทิงเนี่ยผมว่าเห็นผล 100% ครับเพราะว่าการรวมตัวคนเนี่ยมันเป็นจริงๆด้วย อันนี้จริงๆครับถึงมันจะได้รับผลกระทบ ต่อ สถานเขาเรียกว่าอะไรสถานบันเทิงหรือว่า คนที่เขาลงทุนกับทางแต่ว่าผมว่ามันได้ผล 100% ครับกับการบ่ต้องไปให้คนร่วมตัวกัน ให้เชื่อมันตายไปครับ แต่ละคนแต่ละคนไปของผมเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ แต่ไม่รู้มันมาจากไหน ทั้งที่ผมก็อยู่ในกรุงเทพผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวผับทองหล่อไม่ได้ไปเที่ยวในกรุงเทพก็ยังติดได้ไปแค่ศาล ผมจำได้เลยผมไปกรุงเทพผมไปแค่ศาล ทรัพย์สินทางปัญญา กรณีนกเจ้า นี่ครับอาการเบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้ครับนอน แล้วก็ตันดังนิดนึงบุ้ยตันดังพะนะ แบบว่าหายใจลำบาก แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของสังขารครับ ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายอยู่ที่ว่าตายซาตายเร็ว ตายด้วยอีหยัง แต่ก็สู้กันผมว่าคิดว่าหายครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันและกันที่เป็นห่วงเป็นใยและก็ถามกันเข้ามา ผม ชี้แจงทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับใน Facebook ส่วนตัว ของซองดูฮีนะครับผม ท่านที่ กำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ตอนนี้อาการมันบ่ทันแย่ครับ อาการผมคล้ายๆกันกับพี่บอลเชิญยิ้มเลยนะครับเป็นแค่คัดจมูกเฉย เป็นแค่คัดจมูกแต่ผมไม่ได้เป็น แต่หอบหืดมีหอบมีหืดแต่ตอนนี้หนาวแอร์เฉยๆมันก็เลยแบบว่ารู้สึกมันคัดจมูก แล้วก็อย่าลืมครับที่ผมแนะนำท่านไปว่าสายพันธุ์นี้มันเป็นยังไง อาการแรกคือคัดจมูกมีไอแล้วก็หอบหืดแล้วก็สำคัญเลยถ้าท่านท้องร่วงปัสสาวะอุจจาระเนี่ยท้องร่วงเนี่ยเตรียมตัวครับอันนี้ 100% เลย แล้วท่านไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาก็จะเอา อะไรแหย่เข้าไปในดังท่าน แล้วก็ดึงออกมา แต่การตรวจครบวิธีก็คือตรวจ กว้างปากตรวจน้ำนะครับตรวจเลือดของผมก็ตรวจเลือดครั้งที่2ครับครั้งแรกโรงพยาบาลขอนแก่นรามทีนี้โรงพยาบาลรัฐบาลก็ตรวจอีกรอบนึง ตรวจเลือด คนขับรถผมไม่ติดนะครับ คนขับรถที่อยู่ด้วยกันไม่ติดแต่ต้องสั่งกักตัว14วันบางคนภูมิคุ้มกันดีก็ไม่ติดบางคนติดง่ายแต่ผมเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยไง นิดๆหน่อยผมก็แพ้ มันก็เลยแบบรู้สึกติดง่าย นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันครับผมขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่บ่ถิ่มกัน ที่ยังให้กำลังใจผมอยู่นะครับผม กะเป็นกำลังใจให้ทุกคนกันแล้วกันครับ ผมก็คงสิได้รับผลกระทบหลายกว่า หลายๆคนนะครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดหลายอย่าง บางอย่างมันก็เพิ่งริเริ่มขึ้นอย่างรถแห่ผมก็เพิ่งซื้อมาเนาะ ธุรกิจหลายๆอย่างผมก็กำลังดีอะครับ โควิดแม่งเฮ็ดให้เสียเวลาหลายๆอย่าง ทำให้เสียเวลาทำให้ มันที่จริงผมก็ไหวอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้าง นะครับไข้ผมบ่มีครับผมวัดไข้แล้วนะครับไม่มีไข้เลยนะครับ36เหมือนคนธรรมดาทั่วไป เพียงแค่คัดจมูกเฉยๆคัดจมูกกับหอบเหนื่อย ตอนนี้นะรู้สึกว่าเชื้อมันจะเข้าไปที่ปอด ไปเป็นผังผืดอยู่ในปอดนะครับเป็นผังผืดอยู่ในปอดแล้วก็อาจจะทำให้เราหายใจลำบากมันเอาไปบีบปอดอ่ะ มันเป็นผังผืดแบบคือยังเป็นควันเป็นยังอ่ะ ทำให้เราหอบเหนื่อยง่ายนะครับผมอันนี้อาการปกตินะครับอันนี้ผมเล่าอาการให้ทุกคนฟังก่อนแต่สำหรับใครที่ ผมแนะนำไปแล้วบอกว่าสำหรับใครที่ เป็นเบื้องต้นที่ผมชี้แจงก็คือเป็น1คัดจมูกมีน้ำมูกไอจาม และหอบเหนื่อยง่าย กับท้องร่วง ไปหาหมอครับอันนี้ 100% ครับผม ขนาดผมไม่ได้สัมผัสคนป่วยนะครับไม่ได้สัมผัสคนที่เป็นโควิดไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคนโควิดไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปงานทุกที่ผมก็ใส่แมส ก็ยังติด ตอนแรกผมคิดว่าผมไม่ติดนะ ผมมีอาการช่วงวันที่เดี๋ยวผมสิไล่ทำไมไล่ให้ฟังนะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวผมไล่ทำลายให้ฟังนะครับลงเล่าเดี๋ยววันขับไปครับไป เดี๋ยวผมจะไล่ทำลายให้ฟังนะครับผมเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ 5 กับวันที่ 6 ซึ่งวันที่ 5 กับวันที่ 6 ผมเดินทางไปถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับ กับตุ้มโฮมสตอรี่ถ่ายกับพ่อยาลูกหยีวันนั้นจำได้ แต่วันที่ 5 กับวันที่ 6 เนี่ยมันถ่ายหนักมากถ่ายทั้งวันเลยและอากาศมันร้อน ถ่ายทั้งวันอากาศร้อนทีนี้ตอนนั้นผมคิดว่าผมพักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะอากาศร้อนและอากาศเย็นทำให้ร่างกายเราปรับตัวไม่ไหวก็เลยแบบเหมือนคัดเนื้อคัดตัว ก็ยังไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้นนะครับ ยังไม่ได้คิดว่าเป็นโควิดหรือเป็นอะไรเพราะว่า มันไม่แสดงอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยจนกระทั่งวันที่ 6 ถ่ายเสร็จ วันที่ 6 ตอนเย็นเนี่ยผมไปคอนเสิร์ตนกเจ้าอยู่ที่ ร้าน ตากอากาศอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนั้นน่ะพอตอนผมขึ้นเวทีปั๊บผมเริ่มมีอาการแล้วเริ่มมีอาการเสียงหมดเสียงหายครับวันนั้นผมก็เลยให้เก่งนะร้องแทนแล้วผมก็รีบลงมาเลยรีบลงมาแล้วขอตัวปีกกลับจากตากอากาศเพื่อไปลงไปพักที่โรงแรม เสร็จปั๊บผมก็มากินยาทิฟฟี่อาการดีขึ้น อาการดีขึ้นช่วงเช้าผมก็เลย เดินทางไปถ่าย MV วันที่ 7 นะครับเดินทางไปถ่าย MV กับค่ายสิงห์มิวสิก กับนุกกับเต๊ะนะครับแต่ว่าทางค่ายสิงห์เนี่ยตรวจมาแล้วไม่มีใครพบเชื้อนะครับไม่มีพบเชื้อแต่เขาก็กักตัวอยู่นะครับผม พอถ่าย MV เสร็จวันที่ 8 ผมก็ไปแห่ปกติก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งวันที่ 7 ตอนเย็น วันที่ 7 ตอนเย็นอ่ะผมอยู่ขอนแก่นอยู่ผมน่าจะติดในขอนแก่นนี่แหละคิดว่านะ วันที่ 7 ตอนเย็นผมก็ยังอยู่ขอนแก่น นะครับ อันนี้ทำอะไรเบื้องต้นครับผมแต่บ่เป็นหยังครับสู้กันครับผมสู้กัน คิดว่าโควิดมันแน่กลับมาสู้กันก็ปอดซองดูฮี หลายคนครับรักษาแล้วหายผมดูดีเจมะตูมก็หายครับ ดาราตอนนี้เป็นกันเยอะมากเพราะว่าดาราเป็นคนที่เจอสังคมเยอะที่สุด นักแสดงก็เจอสังคมเยอะที่สุด นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของความเจ็บป่วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับผมสิพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวและก็ คนที่อยู่ใกล้ชิดผมก็ให้ไปตรวจหรือว่าให้กักตัวเป็นที่เรียบร้อยท่านบ่ต้องห่วงนะครับ ว่าผู้ใดอยู่กับผมผมให้โทรหาเกือบเบิดทุกคนเรียบร้อย นะครับโทรหาเกือบเบิดทุกคนเรียบร้อยตอนนี้ครับผมอยู่ผู้เดียวครับ บ่มีญาติบ่มีหยังมาเยี่ยมทั้งสิ้นนะครับอยู่ผู้เดียว รักษาอยู่นี่ประมาณ10 กว่ามื้อแต่ว่า คุณหมอบอกว่าประมาณ7 วันถ้าสมมุติว่าร่างกายเรา มันปกติ ก็คือก็ฆ่าเชื้อปกติเสร็จปั๊บก็ถ้าหายก็เดินทางกลับไปกักตัวที่บ้านได้ นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับทั้ง FC ประเทศไทยทั้ง FC สปป.ลาว อันนี้อาการเบื้องต้นผมสินั่งให้เบิ่งเด้อ อันนี้ที่เสียงผมแหมบๆนี่บ่หยังเด้ผมหนาวแอร์ครับแอร์โรงพยาบาลเพิ่นหนาวแฮง นะครับผม สู้ครับผมสู้ๆขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ แต่ตอนนี้หิวข้าวครับพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าทุกข์ยากกำปากดำกินมันหมก กันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ ติดจนได้ซองดูฮีก็ได้ ขนาดบ่ได้ไปท่องรอนี่เขาเด้นี่ ไปท่องรอสิบ่พุ่นบ่ สิบ่อยู่มีมล่ะบ่ปานนี้ กับสายพันธุ์ใหม่ครับระวังดีๆครับพี่น้องจักมันมานำไผมาในอากาศบ่น้อ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆด้วยครับขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ขอนแก่นรามแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์ โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับผมบ่ได้รังเกียจบ่ได้หยังทั้งสิ้นนะครับ ดูแลคนไข้ดีแฮงนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับขอบพระคุณครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้ชิดผมหรือสัมผัสผมถ่ายรูปน้ำผมกะ ไปตรวจด้วยครับเด้อเพื่อความปลอดภัยครับ คันตรวจบ่พอกับกักตัวจัก14มื้อ หรือคันไปคิดว่า อาการที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเบื้องต้น เจ็บคอคัดจมูกมีน้ำมูกไหล ปวดท้องเอ้ยปวดท้องบ่มีขี้ไหล อย่าขี้หยอดก็พอขี้ไหลก็คือ ขับถ่ายออกเป็นน้ำเนี่ยต้องไปตรวจนะครับอันนี้แม่นแน่นอนนะครับของผมนี่ตอนนี้ผมรอผลรอผมตรวจอีกรอบหนึ่งคือรอบฟันธงว่าผมเป็นหรือไม่เป็นนี่ตอน 23 นาฬิกาหรือ 5 ทุ่มของโรงพยาบาล รัฐบาลนะครับ แต่ตอนนี้ผลการันตีแล้วว่าผลของโรงพยาบาลเอกชนน่ะการันตีผมแล้วว่า 99% เป็นโควิดครับผม อีก 1% เป็นทุกข์ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของสังขารครับผมบวชเรียนมากอะปงนั่นแหละครับผม เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติ เฮาเข้าใจสังขารเข้าใจมันเฮาก็อยู่ได้ครับ ร่างกายเฮายืมเขามาลมหายใจยืมเขามา ต่อให้มันสิ บ่สามารถที่จะ ประคับประคองเจ้าของอยู่ได้สุดท้ายก็ต้องตายทุกคน สุดท้ายแล้วพอมานอนในสถานที่แห่งนี้ มันก็นึกถึงคุณงามความดีนะครับ นึกถึงคุณงามความดีที่เจ้าของเคยเห็นโอ้คันกูตายไปจะมีความดีบ่เนาะเนาะ มีอาการปวดหัวนะบ่ครับอาการวิงเวียนครับ อาการปวดหัวบ่มีแล้วแต่คนแต่ของผมอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมประมาณนี้ตอนแรกผมคิดว่าผมพักผ่อนน้อยมันไม่ใช่ครับโควิดจริงๆครับผม แต่ว่าคนขับรถผมเนี่ยอยู่กับผมนะครับอยู่กับผมแต่วันที่1ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ตรวจหาเชื้อ2รอบไม่เป็นนะครับคนขับรถผม สงสัยจะเป็นเบาหวานเพราะว่ามันอ้วน ตอนนี้กลับไปแล้วกลับไปกักตัวอยู่ศรีสะเกษ แล้วก็ศรีสะเกษก็ตอนนี้ก็ที่ผมกลับไปก็ ทั้งอำเภอก็ต้องขอขอบคุณอำเภอนายอำเภอด้วยนะครับดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม จังใดก็ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ครับผมชีวิตก็ ต้องมาเสียเวลานำโควิดเนี่ยผมบ่ได้เสียใจว่าผมสิป่วยเด้ ผมเสียใจนำเวลาครับผมเอาเวลาเราเนี่ยเวลาที่ผมมานอนเทิงเตียงเนี่ย เวลาที่ผมต้องมาเสียเวลานอนป่วยใส่น้ำเกลือไปหาทำมาหากิน ก็ยังมีประโยชน์กว่า นะครับ มีเสมหะไหมคะ มีครับเสมหะมีแต่เป็นเสมหะข้น บางรายอาจจะอ้วกอ่อนเพลียแต่ผมบอกเลยว่าก่อนที่จะเป็นเนี่ยร่างกายมันจะอ่อนเพลียมากมันจะนอนแบบนอนในที่นอนแล้วรู้สึกว่าทำไมกูนอนไม่อิ่มวะ มันจะรู้สึกแบบคัดเนื้อคัดตัวแบบกูคือนอนบ่หลับวะกูคือนอนบ่อิ่มวะ ประมาณนี้นะครับผมนี่คืออาการแรกเริ่มเลย นะครับ อาการแรกเริ่มของโควิด แต่ผมก็ปกตินะตอนนี้ไม่มีไข้นะครับ ไม่มีไข้แต่อย่างใดครับแต่ว่าตันดัง ตันจมูก <coughs> เนี่ยลบอย่าพากันลบมันอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยบางคนเอาโทรศัพท์ออกเลยลบเลยมันอยู่ในโทรศัพท์ครับไม่ติดครับผมโอ้ยเจริญพร โอ้ย เดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เป็นห่วงลูกผมนะผมกลับบ้านไปผมก็ไปกอดลูก แต่บ่เป็นหยังดอก บ่ติดดอกครับติดก็รักษา ใส่ส่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ สูตรได้หน่อยเนาะ ผมได้ข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะกินข้าวนะครับ แป๊บนึงนะครับพี่น้องอันนี้ผมยังแข็งแรงดีเด้แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิสุดบ่ จักบาทครับผม ขอบคุณพี่พยาบาลนะครับสั่งกับข้าวได้ด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกินยาก่อนครับพี่น้อง ยากับบ่มีหยังครับนี่ ผมสิบอกเด้อโควิดมันแพ้หยังครับโควิดแพ้พารา นี่ครับอันนี้คือยารักษาโควิดครับกินหลายๆ อันนี้ฝากพยาบาลเป็นสื่อครับมื้อนี้เฮาต้องนอนนี่คืนแรก เฮาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่นี่ครับผม โอเคครับผมขออนุญาตลำลาพี่น้องไปก่อนครับขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยในสถานการณ์โควิดนะครับผม กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขระมัดระวังเนื้อระมัดระวังตัวครับผมเชื่อว่า มีโอกาสหายได้แล้วก็เชื้อก็จะไม่มีโอกาสอยู่ในประเทศไทยถ้าเราร่วมมือกันนะครับผม สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแก๋วคือเก่าครับผมมนุษย์แก๋วมันต้องแก๋วนะครับกินยาเจ้าบ่าวมันได้พี่น้องเด้อ